สวัสดีครับผมส่งงานลูกค้าหน่อยครับคันนี้นะเป็น Toyota นะครับ Vigo Champ นะครับเป็น Double Cab นะครับ 2.5e นะครับเป็นตัว Prerunner นะครับปี 2011 นะครับก็เป็นตัวขับ 2 นะครับแต่ว่าแต่งออฟโรดมาอย่างแบบสวยงามมากๆนะครับ วันนี้เผื่อว่ามีลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ นะฮะก็คือแต่งมาทุกอย่างนะครับครบและสมบูรณ์มากๆนะครับยางก็ยังใหม่อยู่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆด้วยกันครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะคันนี้ 388,000 บาทครับ ราคาไม่แพงครับปี 2011 นะครับ แต่งมาก็เยอะครับผมว่านะ แต่ <laughs> งมาแพงมากๆนะครับ แต่งมาแพงมากๆนะครับ แต่งมาแพงมากๆนะครับสวยมากๆนะครับแล้วก็สวยด้วยนะมีบันไดข้างนะครับเป็นเหล็กนะครับตัดไปนะครับ ระบบไฟระบบทุกอย่างนะครับใช้ได้ดีนะครับดีหมดทั้งหมดนะครับผมนะมีแต่งแหลกมาด้วยนะครับ นี่มีแต่งแหลกข้างบนอย่างนี้มาด้วยนะครับ ไม่มีเก็บงานนะครับไม่มีเก็บสีเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะครับผมคันนี้นะครับ นะไม่มีเก็บสีเก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ตามสไตล์ออฟโรดครับ มีตัวดึงตัวลากนะฮะทุกอย่างครบนะครับ ซื้อไปแบบใช้งานแบบสบายๆชิลๆนะฮะ ใครชอบสไตล์แบบนี้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ โอเค นะ ครับมีแหลกข้างหลังคาก็ยังสวยอยู่เลยนะครับภายใน ต่างนะครับ งานถือว่าสไตล์ออฟโรดครับ ดูข้างในกันหน่อยนะครับข้างในก็เป็นเบาะหนังนะครับสีครีมนะครับ นะฮะสีครีมนะครับสวยนะครับ สวยแล้วก็สมบูรณ์มากๆนะครับข้างหลังก็มีจอด้วยนะครับ มีจอด้วยนะฮะทั้งสองฝั่งเลยนะครับ สำหรับเด็กๆนะฮะลูกๆของเรานะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะหนังสวมใหม่มาให้เรียบร้อยนะครับ หนังสวมใหม่มาให้เรียบร้อยนะครับ มา อันนี้เดี๋ยวถอดซักให้อีกทีหนึ่งนะครับดำนะครับ นะฮะส่วนเบาะตรงนี้ก็เปลี่ยนให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ นะก็มีตัวเรียกว่า auto timer นะครับไว้จับเวลานะครับเวลาเราปิดเครื่องนะครับมันจะ ทิ้งไว้ประมาณ30วินาทีแล้วถอดกุญแจแล้ว30วินาทีนะครับมันก็จะดับเองนะครับ แล้วก็มีเบอร์ security นะครับแล้วก็มีปรับกระจกไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้าได้นะครับตรงนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับผมมีติดเครื่องเสียง power มาด้วยนะครับ นะฮะ สวยงามมากๆนะครับคันนี้ คอนโซลต่างๆก็ยังใหม่สะอาดดีอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูข้างบนด้วยกันครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทรถกันดูครับ นะครับ นะ ก็ทุกอย่างสมบูรณ์ครับ ไมล์ 337,496 กิโลเมตรนะครับ แอร์เย็นครับรองครับหายห่วงนะครับ ก็คือรถคันนี้มันพร้อมใช้มากๆนะครับพร้อมใช้มากๆเลย พร้อมใช้มากๆนะครับไม่ต้องห่วงนะครับก็มีจอเล็กๆให้ด้วยนะครับคันนี้ นะฮะ นะครับ ทุกอย่างสวยงามครับสมบูรณ์มากๆนะครับ นะก็นิ่มๆครับผม เจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ เจ้าของดูแลดีนะครับ ตรงต่างบนนี้นะครับใช้ได้หมดนะครับ ใช้ได้หมดนะครับ นะฮะเพดานก็ผมว่าสะอาดมากๆนะครับเพดานเนาะ เพดานสะอาดมากๆนะครับ แล้วก็ดูดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผม มีลำโพงมาให้เราด้วยนะครับ นะครับก็ไม่ต้องห่วงครับก็นี่นะครับ นะใช้ได้แบบนี้เลย สวยๆดีๆแบบนี้นะครับหาได้ที่ไหนอีกแล้วนะครับ เนี่ยฮะก็เวลาเราปิดนะครับปุ๊บ มันก็จะเห็นไหมฮะมันก็จะนับของมันแล้วก็ปิดของมันเองนะครับภายใน30วินาทีนะครับก็เป็นการ เกี่ยวกับเครื่องครับแบบนี้นะครับเกี่ยวกับเครื่องนะครับ ก็จะปิดเองของเขานะครับ ก็ส่วนตัวเครื่องนะครับก็ ต้องบอกว่าดีสมบูรณ์มากๆนะครับนะฮะ น็อตทุกน็อตนะครับก็ยังไม่มีการขันนะครับไม่มีการซ่อมนะครับมี ABS มาให้ด้วยนะครับ เครื่องยนต์สมบูรณ์ครับทำงานดีนะครับอันนี้แบตเตอรี่ผมเปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ นะฮะแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้เลยนะครับแผ่นเพจต่างๆก็ ยังดีอยู่ทุกอย่างครับ ผมบอกว่าคันนี้สวยมากๆนะครับแล้วก็ นานๆมีเข้ามาทีหนึ่งครับผมก็ลองตัดสินใจ ดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ 388,000 บาท Toyota Vigo Champ นะฮะ Double Cab นะครับ 2.5E Prerunner ปี 2011 นะฮะแต่งออฟโรดสวยๆแบบนี้เลยนะครับถ้าบอกว่าราคาและคุณภาพนี่ จับต้องได้นะครับแล้วก็ไม่แพงเลยทีเดียวนะครับโอเคเดี๋ยวสนใจไงก็ทักทายผมมาได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับก็ ลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ